สวัสดีครับ วันนี้เพจ Pethmotor นะครับจะมาแนะนำชุด kit ลูก 54 มิลใส่รถฟีโน่มีโอนูโวรุ่นเก่านะครับนี้เป็นลูก 54 มิลนะครับหลักๆก็จะมีเสื้อลูก 54 มิลเสื้อเนี่ยเป็นเสื้อแต่ง 54 มิลนะครับตัวนี้ปลอกหนาอยู่ที่ 59 มิลนะครับ เป็นเสื้อแต่งนะครับ ปลอกใส่แข้งเดิมได้เลยนะครับ 1 ตัว มาพร้อมลูกสูบ 54 มิลแท้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นลูกสมาร์ทนะครับ หลายท่านก็สงสัยว่าทำไมผมถ่ายแต่ลูกสมาร์ทนะครับไม่ถ่ายลูกเชียร์เลยนะครับลูกเชียร์แท้มันแพงนะครับ ก็ลูกค้าสู้ราคาไม่ไหวนะครับส่วนใหญ่ก็สั่งเป็นลูกอาร์ตที่เป็นกล่องดำนะครับ แบบนี้นะครับ ตอนนี้ก็ถูกกว่านะครับถ้าเป็นลูกแท้มีขายแต่มันแพงนะครับผมบอกราคาไปก็ลูกค้าก็ไม่ไหวนะครับ ก็เป็นลูกสมาร์ทแท้นะครับเพราะลูกค้ายังพอ รับราคาได้นะครับแล้วก็มันใช้งานได้ดีนะครับแหวนค่อนข้างทนเลยนะครับ นี่แหวนลูกสูบ1ชุดพร้อมสลักกิ๊บล็อกในซองนะครับ อันนี้กล่องลูกสูบนะครับมีประเก็นฝาทองแดงนะครับชุดนี้หลบวาล์วเดิมแล้วก็มีประเก็นตีนเสื้อแท้มีบูทปลายก้านให้ไปนะครับ แคมแต่ง1ตัวใส่วาล์วเดิมได้เลยนะครับวาล์วใหญ่ต้องสั่ง ต่างหากนะครับแคมก็จะคนละเบอร์นะครับมีลูกปืนแคมให้ไปนะครับแล้วก็ประเก็นชุดบนนะครับ ถัดมาก็จะเป็นชุดคลัตช์นะครับตัวนี้เป็นผ้าคลัตช์ทองแดงผสม3ก้อนนะครับคลัตช์ทองแดงเนี่ยมันจะมีแบบเพียวๆแบบผสมแล้วก็แบบคาร์บอนนะครับ ก็ต่างกันนะครับตัวถ้าเป็นลูกเล็กแบบนี้ก็ใช้แบบผสมนะครับถ้าเป็นทองแดงเพียวๆผมว่ามันสั่นแล้วก็สั่นเร็วแล้วก็ จับดีจริงนะครับแล้วก็หมดไวด้วยนะครับมันด้านไวตัวนี้ก็ มีเนื้อเดิมผสมเข้าไปกับเนื้อทองแดงนะครับ ก็ใช้งานได้ยาวสูสีกับคลัตช์คาร์บอนเลยนะครับ แล้วก็มีชามแต่ง1ตัวนะครับชามแท้รหัส 5VV นะครับขูดร่องปรับองศานะครับ คีบกึ่งล้างนะครับไล่เบาแล้วก็ปรับหน้านะครับองศาแบบด้านนะครับ ทำให้พัดล้างออกครึ่งหนึ่งปรับด้านคู่กันนะครับ แล้วก็มีเม็ดตุ้มแถมไป1ชุดนะครับชุดนี้ตามรูปเลยนะครับ ที่เห็นตอนนี้ราคาอยู่ที่ 4,500 บาทนะครับ ซื้อขาดอย่างเดียวไม่มีสับคนซื้อไปสามารถถอดเสื้อเดิมออกใส่ชุดนี้เข้าไปแทนได้เลยนะครับ ถ้าใครมีคาบูดัดอยู่แล้วก็ดีเลยนะครับก็อะไรไม่ยากชุดนี้ใส่ท่อเดิมขี่ได้นะครับขี่ไกลได้เลยนะครับ50โล100โลนะครับใช้งานในเมืองนะครับตอนแซงเนี่ยถ้าชุดข้างดีๆนะครับก็ มีอัตราเร่งที่ทันใจแน่นอนนะครับ ก็ท่านใดสนใจนะครับต้องการสั่งซื้อไปใช้งานถ้าเกิดลูกหลวมแล้วรถมีควันอยากเปลี่ยนพอดีแต่ไม่อยากขับเดิมก็ติดต่อเข้ามานะครับใน Facebook Pethmotor นะครับ